สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 160 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 160 วันนี้ก็คือ วันก่อนคนพี่ใช้เพลงสื่อเพื่อบอกว่าคิดถึงน้อง วันนี้คนน้องก็ใช้เพลงสื่อเพื่อบอกว่าคิดถึงพี่ค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนวันก่อนไบรท์ได้เล่นเปียโนร้องเพลงเพื่อบอกคนน้องว่าคิดถึงใช่ไหมคะ วันนี้เจ้าคนน้องก็ได้อัพ IG เพื่อสื่อให้คนพี่รู้ว่าน้องคิดถึงพี่เหมือนกันค่ะทุกคน คือวันนี้น้องวินได้อัพรูปนี้ลงที่ IG ด้วยค่ะทุกคน พร้อมกับแคปชั่น empty space ที่แปลว่าพื้นที่ว่าง คือในรูปนี้น้องนั่งอยู่ตรงมุมขวาของโซฟาตัวหนึ่ง นั่งหันหน้าไปทางขวาเหมือนกำลังมองหาใครสักคนอยู่ แล้วฝั่งซ้ายของโซฟาก็คือว่างเปล่า ไม่มีใครนั่งอยู่เลย และนี่ก็คงเป็นความหมายของแคปชั่น empty space ของน้องเลยค่ะทุกคน เพราะ empty space แปลว่าพื้นที่ว่าง อีกอย่างคำว่า empty space มันคือชื่อเพลงของเจมส์อาร์เธอร์ด้วยค่ะทุกคน คือความหมายของเพลงนี้มันบ่งบอกเลยว่าน้องกำลังคิดถึงใครบางคนอยู่ เพราะความหมายของเพลงนี้ก็คือประมาณว่า ฉันไม่เห็นคุณ คุณไม่ได้อยู่ในทุกที่ที่ฉันมองไป คือเหมือนในรูปเลยค่ะทุกคนที่น้องนั่งเหงาๆอยู่บนโซฟาคนเดียวและกำลังมองหาใครบางคนอยู่ ซึ่งคนคนนั้นก็คงไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกค่ะ นอกจากคนที่ร้องเพลงเพื่อสื่อถึงน้องเมื่อวานนั่นแหละค่ะทุกคน และอีกท่อนหนึ่งของเพลงนี้ที่บ่งบอกว่าน้องต้องการใช้เพลงนี้สื่อถึงคนพี่จริงๆก็คือ มันร้องประมาณว่าตามหารักบนเตียงของคนแปลกหน้า แต่ไม่คิดว่าจะเจอ เพราะมีเพียงคุณเท่านั้นที่จะเติมเต็มพื้นที่ว่างนี้ได้ เนี่ยทุกคนพื้นที่ว่างของน้อง ไม่ว่าจะเป็นข้างๆหรือว่าในใจน้องก็ตัดสินใจแล้วว่าคนที่จะมาเติมเต็มพื้นที่ตรงนั้นจะต้องเป็นคนพี่แน่นอนค่ะทุกคน มันบ่งบอกว่าน้องคิดถึงพี่อยู่ชัดๆ ทั้งเนื้อเพลงทั้งรูปที่น้องใช้สื่อทั้งแคปชั่น empty space อีก คือนั่งอยู่มุมหนึ่งของโซฟาแล้วเหลือพื้นที่ว่างเปล่าข้างๆไว้ คือประมาณว่าพื้นที่ว่างต้องการคนข้างๆมานั่งเคียงอะไรงี้ คงคิดถึงคนที่เคยนอนอยู่ข้างๆกันบนโซฟาแหละค่ะทุกคน แล้วคนที่เคยนอนด้วยกันบนโซฟาจะเป็นใครไปได้ล่ะคะคุณขา ค่ะ คือน้องมาโพสต์รูปตัวเองที่นั่งเหงาๆ แล้วรูปนี้ก็น่าจะเป็นรูปที่เจ้าคนพี่ถ่ายให้น้องแหละค่ะทุกคน คือลงรูปที่พี่เขาถ่ายให้พร้อมแคปชั่นพื้นที่ว่างขนาดนี้ แล้วจะบอกว่าไม่มีอะไร ไม่ได้คิดถึงพี่เขาเลยเนี่ย ยังไงยังไงอีแม่ก็ไม่เชื่อนะครับลูก เมื่อวานคนพี่ก็ใช้เพลงบอกความในใจเพื่อสื่อให้คนน้องได้รับรู้ว่าคิดถึง วันนี้คนน้องก็ใช้ทั้งรูปทั้งแคปชั่นทั้งเพลง เพื่อบอกความในใจสื่อให้คนพี่ได้รับรู้ว่าน้องคิดถึงพี่มากเหมือนกัน โอ้ยตายตายตายคือชัดเจนกันขนาดนี้มันยังมีอะไรให้เราชิปอีกไหมคะคุณขา ค่ะ คือห่างกันทีไรอาการออกทุกที คือที่คนพี่ร้องเพลงสื่อถึงคนน้องเมื่อวันก่อน คนน้องมากดไลค์ให้พี่แล้วนะคะทุกคน คือตอนที่คนพี่อัพลงน้องคงจะมัวแต่เล่นกับลูกๆอยู่แหละค่ะ เลยเพิ่งจะเห็นว่าพี่มาร้องเพลงนี้ให้ตัวเอง ก็เลยเพิ่งมากดไลค์ให้พี่ แถมยังใช้ทั้งแคปชั่นทั้งรูปภาพทั้งเพลงเพื่อสื่อความหมายกลับให้พี่รู้อีก คือคนพี่ก็จะประมาณว่าวินวันนี้วินไม่อยู่พี่เหงาและคิดถึงวินจังเลยอะส่วนน้องวินก็คงจะตอบกลับไปว่าผมก็คิดถึงพี่มากๆเหมือนกันนะครับ ไม่งอแงนะ เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันแล้ว ยังไงคนที่ผมเลือกให้มาเติมเต็มพื้นที่ว่างตรงนี้ก็คือพี่คนเดียวนะอะไรงี้ โอ้ย คือสองคนนี้ทำไมเขามีความสามารถทำให้เรารู้สึกเขินได้มากขนาดนี้คะทุกคน คือเขาแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะ แต่เราก็คือเขินกันจนหน้าแดงตัวบิดไปหมดแล้ว คือคู่นี้สุดยอดเคมีมากๆ ขนาดไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ทำให้เราฟินกันยกด้อมได้ขนาดนี้จริงไหมคะทุกคน ค่ะ และแล้วก็มาถึงวันนี้ค่ะทุกคน คือวันนี้น้องทั้งคู่ค่อนข้างเงียบกันค่ะ ถ้าเงียบแบบนี้แสดงว่าวันนี้เขาอยู่ด้วยกันแน่ๆ ค่ะ พอช่วงเย็นๆน้องวินก็ได้อัพรูปคุณลูกลงที่สตอรี่ IG ด้วยค่ะทุกคน แต่ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเป็นลูกชายหรือลูกสาว เพราะทั้งคู่หน้าเหมือนกันมาก พี่ชมแยกไม่ออกจริงๆค่ะ คือพอน้องอัพรูปลงก็ทำให้พี่ชมคิดว่า อ้าว หรือว่าวันนี้เจ้าคนน้องยังอยู่ที่บ้านกับลูกๆเหรอ แต่พอสักพักน้องก็ได้อัพรูปนี้ลงที่สตอรี่ IG ค่ะทุกคน และพอน้องอัพลงปุ๊บ เจ้าคนพี่ก็มาโพสต์สตอรี่ของน้องไปลงที่สตอรี่ของตัวเองปั๊บเลยค่ะ โอ้โห ไวมากพ่อ คือถ้าไวขนาดนี้ตอนคนน้องอัพรูปลงคนพี่ก็คงอยู่ข้างๆน้องนั่นแหละค่ะ ถ้าอยู่คนละที่ไม่มีทางที่จะเข้ามาเห็นสตอรี่ของน้องไวขนาดนี้ว่าไหมคะทุกคน ค่ะ และสิ่งที่ทำให้พี่ชมคิดว่าเขาทั้งคู่อยู่ด้วยกันวันนี้ก็คือ รูปที่คนน้องอัพลงมันคล้ายๆว่าจะเป็นที่โรงแรมนะคะ เพราะน้องเช็คอินที่โรงแรมสยามเคมปินสกี้กรุงเทพ พร้อมทั้งแคปชั่นขอบคุณครับด้วย แล้วก็แท็กเจ้าคนพี่อีกต่างหาก แล้วดูการจัดโต๊ะจัดอาหารและดูบรรยากาศในห้องสิคะ คือโรแมนติกและสวีทมาก คือยังไงคะคุณขาเขาไปดินเนอร์ที่โรงแรมหรูกันสองคนเหรอคะ หรือว่าเขาจัดเซอร์ไพรส์ขอเป็นแฟน หรือจัดเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน หรือจัดเซอร์ไพรส์วันครบรอบ คือเนื่องในโอกาสอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ที่แน่ๆเขาต้องไปด้วยกันแน่นอน เพราะเจ้าคนน้องแท็กพี่ด้วย ถ้าคนพี่ไม่ได้ไป คนน้องจะต้องไม่แท็กพี่
Okay.
แต่นี่แท็กพี่ด้วยแสดงว่าไปด้วยกันจริงๆ โอ้ยตายตายตาย มาแบบนี้shipper ก็ตายเกลื่อนกันยกด้อมนะสิคะคุณขา ค่ะ และพี่อีทก็ได้อัพรูปนี้ลงที่สตอรี่ IG ด้วยค่ะทุกคน พร้อมทั้งแท็กน้องไบรท์และน้องวิน แล้วก็แท็กโรงแรมเคมปินสกี้ด้วยค่ะ แล้วทางโรงแรมเขาก็โพสต์สตอรี่ของพี่อีทไปลงที่สตอรี่ IG ของเขาเองด้วยค่ะทุกคน งั้นแสดงว่าทริปสวีทหวานในครั้งนี้ ถ้าไม่ใช่น้องทั้งคู่ไปสวีทหวานกันแบบส่วนตัวสองคน ก็คงจะเป็นงานคู่อะไรสักอย่างแหละค่ะ คือไม่ว่าจะไปกันแบบส่วนตัวหรือจะไปเพราะเรื่องงาน แต่ยังไงก็ไปกันเป็นคู่อยู่ดี แค่นึกภาพว่าพวกเขาไปอยู่ในสถานที่ที่ดูสวีทและดูโรแมนติกขนาดนี้ ก็ทำให้พวกเราฟินรอแล้วล่ะคะ คุณขาจริงไหมคะทุกคน วันก่อนกับเมื่อวานยังบอกคิดถึงกันผ่านเสียงเพลงอยู่เลย วันนี้มาเช็คอินที่โรงแรมหรูใจกลางกรุงเทพอีก โอ้ยตายตายตายนี่พวกเขาจะบอกใบ้อะไรพวกเราเหรอคะเนี่ย หรือความฝันของพวกเราใกล้จะเป็นจริงแล้วคะทุกคน อย่าลืมเตรียมยาลมยาดมยาหอมกันไว้นะคะ เพราะคู่นี้เขามาแบบชัดขึ้นทุกวัน คือถ้าชัดกว่านี้ก็คงเป็นการพรีเวดดิ้งแล้วล่ะค่ะ ถ้าถึงวันนั้นจริงๆ เราจะได้ไม่เป็นลมกันไปซะก่อน เพราะฉะนั้นยาเราต้องพร้อมนะคะทุกคน ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอนำความฟินความจิ้นมาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พี่ชมต้องขอตัวไปทานยาลมยาหอมก่อนค่ะ รู้สึกหวีดมากไปหน่อยจนหน้ามืดแล้วล่ะค่ะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ